ครับก็ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ประชุมกรรมาธิการความมั่นคงนะครับในเรื่องกรณีการส่งกลับ อุยกูร์ไปที่ประเทศจีนนะครับ ก็ผมคิดว่าวันนี้เราก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ ก็เอาโดยสรุปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆกรรมาธิการรวมถึงท่านที่ปรึกษาสามารถที่จะช่วยเสริมประเด็นที่ผมอาจจะตกหล่นไปได้นะครับแต่ว่า วันนี้เราก็ได้ข้อมูลนะครับว่าเรื่องแรกเนี่ย มันมีการประชุมนะครับ ของสมช.นะครับแล้วก็รวมไปถึงมันมีหนังสือของทางการจีนนะครับที่ขอตัว คนอุยกูร์มาเนี่ยอย่างเป็นทางการเท่าที่เราทราบเนี่ยก็คือขอมาในวันที่ 8 มกราคม แล้วก็ทางสมช.นะครับได้มีการประชุมและลงมติกันเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ 17 มกราคมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูล สองส่วนนะครับที่ผมคิดว่ามันมีความสำคัญเพราะว่า เท่าที่ผมทราบนะครับก็มีการประชุมนะครับโดยกรรมาธิการ ยกตัวอย่างเช่นกรรมาธิการกฎหมายถ้าเกิดเราติดตามกันในข้อมูลข่าวสารเนี่ยว่ามันมีการยืนยันมาก่อนหน้านี้นะครับว่าจะไม่มีการส่งตัวนะครับกลับ ไปที่ประเทศจีนอย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเราไปดูในรายละเอียดเนี่ยเราพบว่า ไอการประชุมของกรรมาธิการกฎหมายที่ว่าเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นหลังจากที่มติของสมช.แล้วดังนั้นเนี่ยมันก็เริ่มมีปัญหาว่าตกลงแล้วเนี่ยข้อมูลที่มันมีการชี้แจงในหลายๆภาคส่วนซึ่งเป็นกลไกของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยตกลงแล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงเพราะดูเหมือนว่าข้อมูลเนี่ยที่สมช.ให้กับกรรมาธิการในชุดต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่สมช.มีมติในการที่จะส่งตัวอุยกูร์นะครับทั้ง 40 คนเนี่ยนะครับไปที่ประเทศจีน ประเด็นที่ 2 ที่ผมคงต้องให้ข้อมูลนะครับก็คือว่า เมื่อเราไปดูในรายละเอียดนะครับในการประชุมของสมช.เนี่ยมีรัฐมนตรีนะครับที่เกี่ยวข้องกับการประชุมเรื่องนี้เนี่ยในการส่งตัวกลับเนี่ยจริงๆหลายคน แน่นอนว่าท่านภูมิธรรมนะครับ มีรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับมีรัฐมนตรียุติธรรมนะครับและยังรวมไปถึงรัฐมนตรีคมนาคมและคลังเข้าใจว่าคงเป็นองค์ประกอบตามรูทีนนะครับแต่หลักๆเนี่ยก็คงจะเป็นท่านภูมิธรรมท่านมาลิตแล้วก็ท่านทวีนะครับซึ่งเป็น3คีย์แมนสำคัญในการตัดสินใจเรื่องนี้นะครับ เมื่อพูดไปถึงนะครับว่าเหตุผลในการส่งนะครับแล้วก็รวมไปถึงประเทศไทยได้อะไรนะครับจากการส่งในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องเรียนตามตรงว่าวันนี้เราพยายามตั้งใจฟังอย่างมากนะครับต่อเรื่องนี้ สิ่งที่เราได้ข้อมูลมาเนี่ยต้องยืนยันว่ามันไม่ชัดเจนว่าประเทศไทยได้ประโยชน์อะไรจากการส่งคนอุยกูร์กลับไปที่ประเทศจีนนะครับมันกลายเป็นเรื่องของการพูดไปถึงว่าถ้าสมมุติว่าให้คนอุยกูร์ยังอยู่ในห้องกักกันต่อไปเนี่ยมันอาจจะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่ง ทางเราก็ได้มีการถามทางตม.ว่าตม.เนี่ยคิดว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนไหมมันเป็นการซ้อมทรมานหรือเข้าเงื่อนไขบางประการตามพรบซ้อมทรมานหรือไม่เนี่ยทางตม.ก็ปฏิเสธดังนั้นเนี่ยมันก็มีความเห็นที่มันแตกต่างกันอยู่คือสมช.เห็นว่าการให้คนอุยกูร์อยู่ในห้องกักกันต่อไปเนี่ยมันเป็นเข้าข่ายในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่ทางตม.ไม่เห็นแบบนั้นนะครับแต่แน่นอนไม่ต้องคุยกันแบบมากความเรารู้ดีว่าการให้คนอุยกูร์อยู่แบบนั้นเป็น11ปีเนี่ยมันก็มีประเด็นเรื่องสิทธิมนุษยชนแน่ๆแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีการสร้างกลไกในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้เลยนะครับมันก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็เป็นปัญหาที่คาอยู่ที่ประเทศไทยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้เมื่อมีการถามว่าแล้วทำไมถึงไม่มีการส่งกลับไปที่ประเทศที่3นะครับ ในประเด็นของเรื่องของประเทศที่3เนี่ยนะครับก็พยายามสอบถามกันนะครับเพราะว่ามันก็มีการให้ข้อมูลในลักษณะว่าทางประเทศที่3เนี่ยไม่ได้จริงจังนะครับต่อการที่จะรับคนอุยกูร์เนี่ยไปอยู่ด้วยนะครับซึ่งเมื่อเรา พูดคุยกันในรายละเอียดเนี่ยมันก็ได้ข้อเท็จจริงนะครับว่าประเทศไทยเองก็ไม่เคยทำหนังสืออย่างเป็นทางการนะครับในการที่จะสอบถามประเทศที่3เลยเราเองไม่เคยทำหน้าที่นะครับในเชิงที่จะอาจจะเรียกว่าเป็นเชิงรุกในการที่จะไปประสานงานพูดคุยเพื่อที่จะส่งคนอุยกูร์ไปประเทศที่3เลยมันก็กลายเป็นว่าข้อมูลที่เราได้รับมาในวันนี้คืออาจจะเป็นแค่การพูดคุยด้วยวาจานะครับแต่ว่าไม่ได้มีการประสานกันอย่างจริงจังนะครับโดยที่ทางหน่วยงานรัฐโดยเฉพาะกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็กล่าวว่าหน่วยงานที่จริงจังที่สุดในการที่จะขอรับคนอุยกูร์เนี่ยคือประเทศจีนแต่ว่าประเทศไทยก็ไม่เคยไปจริงจังกับประเทศไหนนะครับแล้วก็ปล่อยคาราคาซังแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยในประเด็นเรื่องของ การส่งไปประเทศที่3เนี่ยจริงๆต้องเรียนว่า ข้อมูลที่เราได้รับในวันนี้ค่อนข้างชัดว่า ประเทศที่3เนี่ยเขาพร้อมที่จะรับคนอุยกูร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็เข้าใจว่าคงมีมากกว่า1ประเทศด้วยนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่าดูเหมือนทางการไทยเนี่ยไม่เคยตอบรับแล้วก็ไม่เคยทำหนังสือเพื่อที่จะยกระดับการพูดคุยเรื่องนี้เนี่ยในการที่จะส่งคนอุยกูร์ไปประเทศที่3เลยนะครับมันก็เลยทำให้สุดท้ายเนี่ยวันนี้ทางรัฐบาลไทยได้ตัดสินใจในการส่งคนอุยกูร์ไปที่ประเทศจีน ในประเด็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับเบื้องต้นทางกรรมาธิการเรามีมตินะครับว่าจะขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้อง CCTV นะครับข้อมูลต่างๆนะครับรายชื่อคนอุยกูร์ทั้งหมดพร้อมรูปถ่ายนะครับต่างๆเนี่ยที่จะยืนยันได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยคนอุยกูร์เนี่ยสมัครใจหรือไม่สมัครใจเพราะเรื่องนี้เนี่ยถึงที่สุดเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะดูว่าสมัครใจหรือไม่สมัครใจเนี่ยผมคิดว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันสามารถที่จะ ให้ข้อมูลได้แล้วก็เนื่องจากว่าถ้าเกิดพี่น้องสื่อมวลชนจำได้เนี่ยรถที่มีการขนไปเนี่ยนะครับเพื่อขนคนอุยกูร์นะครับไปส่งที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองเนี่ยนะครับ มันเป็นรถที่ในรถคันนั้นเนี่ยมันจะมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วเราก็จะขอข้อมูลส่วนนี้มาถ้าเกิดเราได้ข้อมูลส่วนนี้มาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าสภาพความเป็นอยู่นะครับอากัปกิริยาต่างๆของคนอุยกูร์เนี่ยเขามีความเต็มใจหรือไม่ในการที่จะเดินทางนะครับไปที่ ประเทศจีนนะครับ ที่เหลือนะครับก็จะเป็น เรื่องของการขอข้อมูลนะครับเรื่องต่างๆนะครับซึ่งผมคิดว่า น่าจะเป็นภาพรวมของการคุยกันในวันนี้นะครับไม่แน่ใจว่ามีท่านใดอยากจะเพิ่มเติมประเด็นไหมฮะ ท่าน เชิญฮะ
ดิฉันขออธิบายเพิ่มเติมในประเด็นของการที่เรา มีความพยายามเพียงพอหรือไม่ในการติดต่อให้มี option ที่ไม่ใช่การส่งกลับไปที่จีนและไม่ใช่ option การกักขังเขาอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในประเทศไทยนะคะซึ่งฉันคิดว่าไม่เป็นผลดีกับใครทั้งสิ้นรวมถึงไม่เป็นผลประโยชน์แก่ประเทศไทยในระยะยาวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันที่ท่านภูมิธรรมแถลงในช่วงค่ำของวันที่มีการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับจีนไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยท่านภูมิธรรมใช้คำว่าไม่มีประเทศใดเลยในรอบ 11 ปีที่ผ่านมาที่ติดต่อมาขอรับตัวชาวอุยกูร์นอกจากประเทศจีนณวันนี้เนี่ยปรากฏชัดเจนแล้วนะคะว่ามีการติดต่อโดยข้าราชการกระทรวงต่างประเทศในระดับรองอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศและอธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศมาชี้แจงให้ข้อมูลกับกรรมาธิการการกฎหมายและการสิทธิมนุษยชนว่ามีอย่างน้อย3ประเทศที่ติดต่อขอรับตัวดิฉันขอให้ทุกท่านสังเกตว่ารัฐบาลและตัวแทนของรัฐบาลพยายามพูดว่าไม่มีความจริงจังไม่มีความแน่วแน่จากประเทศที่3เพราะไม่มีหนังสืออย่างเป็นทางการ ในหลักการดำเนินการทางการทูตนะคะจะเริ่มต้นด้วยการ approach หรือว่าการติดต่อกับรัฐบาลไทยหรือกระทรวงต่างประเทศไทยด้วยวาจาหากการติดต่อด้วยวาจาไม่ได้รับการตอบสนองจะไม่มีการดำเนินการขั้นต่อไปในการทำหนังสือหรือ diplomatic note แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้วันนี้ดิฉันจึงได้ถามท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านผู้รัฐนะคะซึ่งท่านก็ต้องทราบ diplomatic protocol เหล่านี้เป็นอย่างดี ว่าตกลงแล้วรัฐบาลไทยได้เคยทำหนังสือหรือไม่ล่ะในการคุยกับประเทศอื่นในเมื่ออย่างน้อยสหรัฐอเมริกาเนี่ยในแถลงการของกรรมาธิการต่างประเทศสวสหรัฐเขาระบุชัดเจนว่ารัฐบาลสหรัฐเคยยื่นเงื่อนไขที่เป็นรูปธรรมในการช่วยแก้ไขปัญหาอุยกูร์แล้วอยากให้รัฐบาลไทยพิจารณาข้อเสนอที่เป็นรูปธรรมของรัฐบาลสหรัฐ นี่เรียกว่าการ approach ด้วยวาจาเกิดขึ้นแล้วแต่รัฐบาลไทยได้ทำเอกสารหรือหนังสืออย่างเป็นทางการเพื่อยกระดับการเจรจาให้มันไปสู่ขั้นตอนลายลักษณ์อักษรหรือไม่วันนี้ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีก็ได้ยืนยันกับทางกรรมาธิการชัดเจนแล้วว่าไทยเองก็เจรจาปากเปล่าไม่เคยมีการทำหนังสือใดๆอย่างเป็นทางการเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จึงย้อนแย้งในตัวว่าในขณะที่ท่านบอกว่าประเทศอื่นไม่จริงจังในการ เจรจาขอรับตัวชาวอุยกูร์ไป ประเทศไทยเองไม่ได้จริงจังกับเขาก่อนทั้งที่เขา approach ด้วยวาจามาแล้วเพราะฉะนั้นในทางการทูตซึ่งยึดหลัก reciprocal คือต้องทำเท่ากันทั้งสองประเทศจึงไม่มีทางเป็นไปได้ที่ประเทศอื่นจะทำหนังสือหรือ diplomatic note มาถึงประเทศไทยในการขอรับตัวชาวอุยกูร์และที่น่าผิดหวังที่สุด สุดท้ายท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีบอกว่าถ้าประเทศอื่นจริงจังจริงก็ต้องไปช่วยเจรจากับจีนสิไม่ใช่ปล่อยให้ไทยเจรจาอยู่ฝั่งเดียวดิฉันต้องถามกลับนะคะว่านี่คือคำพูดจากตัวแทนกระทรวงต่างประเทศจริงเหรอคะในการบอกว่าตอนแรกบอกว่าถ้าประเทศอื่นจริงจังต้องมีหนังสือพอเราบอกว่าจะมีหนังสือได้อย่างไรก็ท่านยังไม่เคยมีหนังสือไปถึงเขาเลยในเมื่อเขา approach ด้วยวาจามาแล้วมันก็เลยยกระดับไม่ได้ท่านก็ไปต่อว่าถ้าจริงจังจริงต้องไปช่วยเจรจากับจีนดิฉันคิดว่าการทูตไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องให้ประเทศอื่นมาเป็นเอเจนต์หรือเป็นตัวแทนในการเจรจากับจีนเรามีเกียรติศักดิ์ศรีมากเพียงพอที่จะเจรจากับจีนด้วยตัวเองณวันนี้ดิฉันจึงต้องถามกลับว่าการส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปให้กับรัฐบาลจีนข้อแรกท่านทำทั้งที่รู้ว่ามีทางเลือกอื่นที่เป็นไปได้แต่ท่านเองไม่จริงจังในการที่จะพิจารณาทางเลือกนั้นทั้งที่อย่างน้อยรัฐบาลสหรัฐได้เปิดออกมาแล้วว่าเขาเคยเสนอมา ข้อต่อมาท่านผู้ช่วยรัฐมนตรียืนยันหนักแน่นว่าต้องเชื่อประเทศจีนเพราะว่า อำนาจเขารับรองความปลอดภัยแล้วดิฉันได้ถามกลับว่า10 ปีที่แล้ว พลตรีวีรชนสุคนธปฏิภาครองโฆษกสำนักนายกสมัยรัฐบาลท่านประยุทธ์ ก็ได้ยอมรับกับสื่อมวลชนเช่นเดียวกันเป็นข่าวทั่วไปว่ารัฐบาลจีนยืนยันความปลอดภัยของชาวอุยกูร์100 กว่าคนที่ส่งกลับไปในปี 58 ณ วันนี้คำถามคือชาวอุยกูร์100 กว่าคนนั้นอยู่ที่ไหนรัฐบาลไทยเคยติดตามตรวจสอบก่อนการส่งไปหรือไม่ท่านประธานรังสิมันต์เองก็ได้ถามว่าจริงๆถ้าจะให้ชัวร์ที่สุดท่านเลขาสมช.หรือตัวแทนรัฐบาลไทยควรจะไปดูหรือเปล่าว่าคนที่ถูกส่งกลับไป10 ปีที่แล้วเนี่ย เขามีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรนั่นจะเป็นการการันตีที่ดีที่สุดไม่ใช่ท่านบอกว่าท่านเชื่อเพราะว่าประเทศจีนเป็นมหาอำนาจจึงเชื่อว่าประเทศจีนจะรักษาคำพูด ดิฉันถามท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกลับซึ่งไม่ได้รับคำตอบว่า แล้วที่ปี 2022 ข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนสหประชาชาติออกรายงานเป็นเล่มระบุว่ารัฐบาลจีนอาจกระทำการอาชญากรรมต่อมนุษยชาติต่อชาวอุยกูร์ ที่ในปี 2023 51 ประเทศนำโดยอังกฤษ ออกแถลงการในที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติบอกว่ารัฐบาลจีนกระทำการอาชญากรรมต่อมนุษยชาติต่อชาวอุยกูร์ท่านไม่เชื่อพวกเขาเหรอคะ ท่านเลือกที่จะเชื่อจีนประเทศเดียวแต่ไม่เชื่ออีก51ประเทศและไม่เชื่อข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเพราะฉะนั้นเมื่อท่านผู้ช่วยรัฐมนตรียืนยันว่าหลักสำคัญก็คือต้องแน่ใจว่าส่งเขากลับเขาปลอดภัยท่านเชื่อรัฐบาลจีนวันนี้เราจึงถือว่าเราได้รับคำตอบที่น่าผิดหวังมากจากผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนะคะเพราะว่าคำพูดของท่านย้อนแย้งแล้วก็ไม่ได้สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่อยู่ในที่ประชุมว่าตกลงเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าชาวอุยกูร์ทั้งหมดนั้นปลอดภัยแม้แต่เรื่องการตามไปดูในวันที่18ที่จะไปเนี่ย ท่านตามไปดูเขาได้ตลอด1ปี5ปี10ปีหรือเปล่าทำไมท่านไม่ดูว่า100คนที่ส่งกลับไป10ปีที่แล้วเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพวกเขาอยู่อย่างปลอดภัยจริงหรือไม่นะคะ
ส่วนในอีกประเด็นหนึ่งที่
ผมอาจจะเพิ่มเติมอีกประเด็นหนึ่งนะฮะ คือจริงๆวันนี้เราพยายามเชิญท่านภูมิธรรม ท่านนายกนะครับท่านมาลิศแล้วก็ท่านทวีด้วยนะฮะ ซึ่งอย่างที่ทราบก็คือว่าทั้ง3ท่านเนี่ยก็มอบให้ทาง ท่านเลขาสมช.ท่านฉัตรชัยเนี่ยมานะฮะ คือผมเข้าใจอย่างนี้ว่า สมช.เนี่ยเขาเป็นผู้ปฏิบัติ นะครับหลายคนเนี่ยที่มาวันนี้เป็นผู้ปฏิบัติแล้วก็ไม่ได้มีอำนาจในการที่จะตัดสินใจในเชิงนโยบายได้เลย แต่ความเป็นจริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่ เพราะว่า เรื่องของการส่งกลับคนอุยกูร์เนี่ยนะครับมันอาจจะละเมิดทั้งกฎหมายภายในของเราคือพรบป้องกันการซ้อมทรมานและการอุ้มหาย ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติทั้งหลายก็อาจจะซวยไปด้วย มากไปกว่านั้นเนี่ยนะครับ เมื่อมันมีการดำเนินการเหล่านี้อย่างเลขาสมชเนี่ย ผมก็เป็นห่วงท่านนะครับเพราะว่าหน้าตาของท่านเนี่ยก็เปิดอย่างชัดเจน นะครับมันก็ยิ่งเป็นไปได้อีกว่า <coughs> ตัวรัฐบาลเนี่ยคือไปยืนอยู่หลัง คนทำงานไปยืนอยู่หลังสมชแบบนี้ผมว่าก็ไม่แฟร์นะครับ ดังนั้นเนี่ย วันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าเรายังไม่ได้รับความร่วมมือที่ดีเพียงพอนะครับ ตัวตร.เองนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ส่งนะครับทางรองผู้บัญชาการตม.ซึ่งท่านเองก็ไม่ได้รับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับ ผมเองก็แปลกใจเหมือนกันว่าทางอย่างตร.เนี่ยมีทั้งรองผบ.ตร.มีผู้ช่วยผบ.ตร.รวมกันเกือบ20คน แต่ไม่มีใครเลยที่สามารถที่จะมาตอบเรื่องนี้ได้ ท่านไกรบุญทวดทรงซึ่งรับผิดชอบเรื่องนี้นะครับ ด้วยแล้วก็เดินทางไปที่ซินเจียงด้วยเนี่ย ก็ไม่มาที่จะให้ข้อมูลเพื่อให้เห็นองค์ประกอบหลายๆส่วนนะครับที่ทั้งสมช.และกต.เนี่ยไม่สามารถที่จะตอบได้ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันก็กลับไปที่รัฐบาล ว่าตกลงแล้วถ้ารัฐบาลมั่นใจว่ากระบวนการทั้งหมดที่ท่านทำเนี่ยมันเป็นขั้นตอนทั้งหมดที่ถูกต้องตามกฎหมายมันเป็นขั้นตอนที่มันโปร่งใสมันเป็นขั้นตอนที่เคารพหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ย วันนี้ทำไมท่านให้ข้าราชการประจำออกหน้า แล้วท่านเนี่ยนะครับก็ไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่ท่านได้ทำเอาไว้ นะครับเหมือนกับที่ท่านที่ปรึกษาท่านพันนิกานะครับผมคิดว่าวิธีการที่ดีที่สุดว่าคนอุยกูร์เนี่ยจะอยู่ในสภาพแบบไหนเขาจะปลอดภัยสำหรับพวกเขาหรือไม่มันขัดต่อหลักนงเลฟมงหรือไม่นะครับหรือการไม่ส่งไปในที่อันตรายเนี่ย คือการดูว่า109คนก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร ผมคิดว่าถ้าเราไปดูตรงนี้มีข้อมูลตรงนี้อย่างชัดเจนเนี่ยมันก็จบซึ่งวันนี้ไม่มีใครสามารถตอบได้ว่า109คนที่ว่าเนี่ยที่เคยส่งไปในยุคคสช.เนี่ยมีสภาพความเป็นอยู่อย่างไรวันนี้เราไม่มีข้อมูล และผมก็เชื่อว่าเราคงไม่ได้รับข้อมูลนั้นอย่างแน่นอนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ประเทศไทยเรามาถึงจุดนี้นะครับผมคิดว่าเรามีทางเลือกทางนโยบายต่างประเทศทางการทูตมากมายที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตัดสินแบบนี้เลย การตัดสินใจครั้งนี้ชี้ชัดนะครับว่ามันไม่ได้เป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของผลประโยชน์ของประเทศไทยจริงๆวันนี้ไม่มีใครตอบได้เลยว่าประเทศไทยได้อะไร จากเรื่องนี้แม้แต่น้อยนะครับมีแต่ได้ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมีแต่ได้ปัญหาเพิ่มขึ้นประเทศอื่นมองเราแย่ลงนะครับเราเป็นคณะมนตรี ด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาตินะครับมันก็กลายเป็นสิ่งที่ เหมือนเป็นสิ่งที่มาแทงเราด้วยซ้ำไปว่าตกลงแล้วเรื่องสิทธิมนุษยชนเราเอาอยัางไงหลายๆข้อหลายๆส่วนบ่งชี้ชัดว่าประเทศไทยได้ดำเนินการนโยบายเรื่องนี้อย่างผิดพลาดนะครับ มีท่านสื่อมวลชนท่านใดจะสอบถามเพิ่มเติมเรียนเชิญเลยครับ
อย่างประเทศเรื่องประเทศที่สามอะที่บอกว่าไม่อาจจะไม่ได้จริงใจหรือว่าเราไม่ได้ไปเชิงรุกก่อนอะไรเงี้ยครับแบบนี้มันถือว่ามีความผิดอะไรไหมครับถ้าสมมติว่า พูดกันตามข้อกฎหมาย
ผิดถ้าตามข้อกฎหมายผมว่ามันคงไม่ใช่ มันคงเป็นเรื่องในเรื่องของนโยบายมากกว่าแต่มันแสดงให้เห็นว่าอะไรจริงๆแล้วเรามี option ไงฮะ เรามีทางเลือกนะครับ แล้วผมคิดว่าเรามีทางเลือกมากกว่าสหรัฐอเมริกาด้วย นะครับผมเองเนี่ยทราบมาโดยตลอดว่ามันมีมากกว่าหนึ่งประเทศที่ประสงค์ที่จะรับคนอุยกูร์ นะครับคือประเทศอื่นๆเนี่ยเขารับคน ผู้ลี้ภัยเนี่ยนะครับไปตั้งเยอะแยะมากมาย นะครับทุกๆปีเนี่ยเราส่งผู้ลี้ภัย9แคมป์นะฮะ ไปที่ต่างประเทศทุกๆปี อุยกูร์40 คนเนี่ยน้อยมากนะครับในเชิงสัดส่วนน้อยมาก แต่ปัญหาก็คือว่าการที่จะไปพูดคุยกันเรื่องนี้นะครับ คือมันอยู่ในระดับที่ประเทศไทยก็ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะเลือกทางเลือกแบบนี้ นะครับผมคิดว่าเมื่อมันเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วคุณจะโยนไปประเทศอื่นเนี่ยอันนี้ก็มีปัญหาการไปบอกว่าประเทศอื่นไม่มีความจริงใจการไปบอกประเทศอื่นเขาไม่ได้ต้องการคนอุยกูร์จริงๆเนี่ยอันนี้มันเป็นการหาเรื่องประเทศอื่นเป็นการชักศึกเข้าบ้านด้วยซ้ำไป นะครับนอกจากจะมีปัญหาในเรื่องของ กฎหมายระหว่างประเทศในการส่งคนอุยกูร์แล้วกลับกลายเป็นว่าวันนี้เราเห็นตัวแทนของรัฐบาลเนี่ยในการวิพากษ์วิจารณ์ประเทศอื่น จนผมไม่แน่ใจว่าประเทศอื่นเขาทำผิดอะไรนะ จริงๆเนี่ยเขาพร้อมที่จะรับด้วยซ้ำไปเขาพร้อมที่จะช่วยในการแก้ปัญหาให้กับประเทศไทยแต่แน่นอนประเทศอื่นเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปคุยกับจีนแทนเรามันเป็นเรื่องของอำนาจอธิปไตยของเราที่เราจะต้องสร้างความทัดเทียมกับประเทศอื่นในเชิงกฎหมายระหว่างประเทศอยู่แล้วนะครับทุกประเทศจะต้องให้ความเคารพต่อกฎหมายภายในของเราแล้วเราก็มีกฎหมายภายในนั่นก็คือพรบป้องกันการซ้อมทรมานและการอุ้มหาย นี่คือสิ่งที่ทุกประเทศต้องให้ความเคารพ นะครับ
ถ้าเลขาสมชเนี่ยเป็นคนที่ไปส่งถึงที่เลย ได้บอกไหมครับว่าทำไมช่วงก่อนหน้าถึงแบบมีต้องรอให้ทางการจีนเป็นคนเปิดเผยก่อนทางฝั่งทางการไทยเองถึงจะ ออกมาชี้แจง
มีการซักถามเรื่องนั้นนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ข้อมูลรายละเอียดที่อาจจะ ตอบคำถามนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าคร่าวๆก็คือมันเข้าใจว่าเป็นการตั้งใจอยู่แล้วนะฮะตั้งใจอยู่แล้ว นะครับแต่ว่านั่นแหละครับมันก็เป็นข้อวิจารณ์ว่าการที่จีนนะครับออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก่อนเนี่ยนะครับมันก็เลยดูเหมือนกับว่า ตกลงแล้วเนี่ยทำไมประเทศไทยไม่ยอมชี้แจงก่อนแล้วมันกลายเป็นเหมือนดูเป็น operation ของทางจีนไป แล้วก็มันมีข้อบ่งชี้ก็คือว่าจริงๆแล้วทางไทยต้องการให้เรื่องนี้เป็นการปิดลับ แต่ว่าเมื่อภาพมันออกมาหลาแบบนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเป็นความตั้งใจของทางการไทยให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นความผิดพลาดได้
แนวทางสำหรับคนที่เหลืออยู่อะครับทางการได้บอกไหมครับว่าจะดำเนินการยังไง
ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนนั้นนะครับยังไม่มีข้อเพิ่มเติมส่วนนั้นแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย ก็เราก็ได้แสดงเจตจำนงว่าเราไม่อยากเห็นแบบนี้อีกแล้วนะครับ
เรื่องกรณีที่บอกว่าอาจจะขัดเรื่องของละเมิดอำนาจศาลนะคะ
ครับ
ทางกรรมาธิการจะดำเนินการอะไรเรื่องนี้
ยังไม่ได้มีการพูดคุยไปสรุปในส่วนนั้นนะครับเดี๋ยวคงจะมีการพูดคุยต่อไปแต่ว่ามีท่าน กรรมาธิการท่านชลธิชาไม่ได้เป็นกรรมาธิการแต่ว่าเป็นเข้ามาในฐานะสมาชิกนะฮะ ก็ได้ตั้งคำถามเรื่องนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้รับคำตอบอะไรที่ชัดเจนว่าเรื่องละเมิดอำนาจศาลเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรแต่ว่ามันมีข้อเท็จจริงจริงๆครับเพราะว่าทางตม.เนี่ยก็ยืนยันนะครับว่าคนอุยกูร์เหล่านี้ซึ่งเขามีทนายความนะฮะเขาเองก็มีการร้องไปที่ศาลว่าการควบคุมตัวเขาเนี่ยนะครับเป็นการควบคุมตัวที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายตอนนี้มันก็เลยค้างนะครับว่าตกลงจะอย่างไรต่อไปนะครับ ถ้าไม่มีประเด็นใดเพิ่มเติมนะครับขอบคุณพี่
อาทิตย์หน้าคุยเรื่องนี้ต่อไหมคะหรือว่า
เดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งดีกว่านะครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
กี่โมงเนี่ย
บ่าย 3ค่ะ
บ่ายสามตรงไหนนะ
ห้อง 207
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม The Reporters นะคะ เดี๋ยว recap ให้ฟังคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของการประชุมในวันนี้เนี่ยนะคะ หลายๆเรื่องอะค่ะคุณผู้ชมก็ยังไม่ชัดเจนนะคะ ในส่วนของสมช.เองเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจริงๆมีการเปิดข้อมูลด้วยนะคุณผู้ชมบอกว่าข้อมูลที่น่าสนใจเนี่ยก็คือพบว่า ในส่วนของทางการจีนเนี่ยได้มีการส่งหนังสือออกมาอย่างเป็นทางการถึงทางการไทยนะคุณผู้ชมในวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาบอกว่าจะขอตัวชาวอุยกูร์ซึ่งสมช.เนี่ยมีการประชุมแล้วก็ลงมติไปเมื่อวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมานะคะแต่ว่าในส่วนของคณะกรรมาธิการกฎหมายเนี่ยที่มีการประชุมกันในวันที่ 29 มกราคมตรงนี้เนี่ยในสมช.เองหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะคะคุณผู้ชมก็บอกนะคะว่าจริงๆไทยหรือว่าหน่วยงานของไทยเองค่ะก็ยังไม่มีนโยบายเนาะในการ ส่งตัวชาวอุยกูร์กลับจีนซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็ ย้อนแย้งกันนะคะคุณผู้ชม ส่วนเรื่องของประเทศที่3อะค่ะทาง ผู้ชี้แจงในวันนี้ก็มีทูตรัฐนะคะคุณผู้ชมนายรัฐชาลีจันทร์ก็เป็นผู้แทนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะคะรวมไปถึงเลขาสมช.ที่มาวันนี้ด้วยก็ให้ข้อมูลบอกว่าจริงๆเรื่องของประเทศที่3เนี่ยคือยังไม่มีประเทศไหนเลยที่มีการจริงจังในการรับคนอุยกูร์ไปอยู่ด้วยมีแค่ประเทศเดียวนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือในส่วนของประเทศจีนนะคะที่ มีการส่งหนังสือหรือว่าจดหมายทางการทูตออกมาอย่างเป็นทางการนะว่าจะมีการ รับนะคะคุณผู้ชมชาวอุยกูร์ไปอะค่ะก็ เลยมีการ ส่งกลับไปนะคะคุณผู้ชมแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางกมธ.ก็ยืนยันค่ะว่ามันมีข้อมูลค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะว่ามันมีประเทศที่3เนี่ยจะพร้อมรับชาวอุยกูร์มากกว่า1ประเทศด้วยแต่ว่าปัญหาเนี่ยก็คือไทยไม่ได้ตอบรับหรือว่ามีหนังสือกลับไปเช่นกันซึ่งมันจริงๆเนี่ยมันเป็น เรื่องของการทางการทูตนะคะคุณผู้ชมก็จะต้องมีการปฏิบัติที่ค่อนข้างที่จะเท่าเทียมกันนะคะคุณผู้ชม ลงไปก่อน จะต้องมีการ ปฏิบัตินะคะอย่างเท่าเทียมกันคือในเมื่อเราบอกว่าไม่มีประเทศไหนที่จริงจังนะคะคุณผู้ชมไทยเองเนี่ยก็จะต้องมีการส่งหนังสือหรือว่าจดหมายทางการทูตกลับไปยังประเทศที่3เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเรื่องของความปลอดภัยกล้อง CCTV ต่างๆเนี่ยนะคะคณะกรรมาธิการก็มีมตินะคุณผู้ชมบอกว่าจะต้องมีการขอข้อมูลเรื่องของกล้อง CCTV รายชื่อของคนอุยกูร์พร้อมรูปถ่ายเพื่อที่จะยืนยันได้นะคะคุณผู้ชมว่าเขาเนี่ยสมัครใจกลับหรือไม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหลักฐานสำคัญนะคะว่าระหว่างที่เขาอยู่บนรถเนี่ยรถที่ขนไปที่ปิดเทปดำเนี่ยมันจะมีกล้องวงจรปิดอยู่ข้างในก็จะได้ดูว่าอากัปกิริยาของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรเต็มใจกลับหรือไม่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมมีการตอบคำถามด้วยในช่วงตอบคำถามนะคะเรื่องในวันนี้เนี่ยคือจะพยายามเชิญนายกรัฐมนตรีหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องใหม่เช่น รองนายกรัฐมนตรีนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กระทรวงยุติธรรมเองนะคะคุณผู้ชมหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศเองอะค่ะจริงๆวันนี้ไม่ได้มีใคร เดินทางเข้ามาเลยนะคะแล้วก็มีการส่งตัวแทนเข้ามาแทนค่ะซึ่งตรงนี้อะค่ะทางคุณโรมก็บอกนะคุณผู้ชมว่าจริงๆเนี่ยผู้ที่มาชี้แจงแทนในวันนี้เนี่ยไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจในเชิงนโยบายนะคะทั้งที่เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะแล้วก็การส่งกับชาวอุยกูร์หลายคนก็มองว่ามันอาจจะเป็นการละเมิดนะคะทั้งกฎหมายภายในแล้วก็ภายนอกประเทศด้วยโดยเฉพาะกฎหมายภายในประเทศพรบ อุ้มหายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมซึ่ง ทางคุณโรมก็บอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนรัฐบาลพยายามที่จะหลบอยู่หลังข้าราชการประจำแล้วก็อาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยซวยไปด้วยแบบนี้มันก็ไม่แฟร์กับคนที่จะทำงานนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะคุณผู้ชมที่วันนี้ก็ส่งตัวแทนมาเป็นทางรองผู้บัญชาการของ ตรวจคนเข้าเมืองมาแทนที่จะเป็น รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือบุคคลที่ไปจีนด้วยที่จะเป็นคนที่รู้ข้อมูลโดยเร็วที่สุดซึ่ง ตรงนี้อะค่ะอย่างไรก็จะมีการพูดคุยกัน ต่อไปเพราะว่าในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่ได้ข้อมูลหรือว่ารายละเอียดอะไรมากนักนะคะก็จะต้องมีการขอข้อมูลเพิ่มเติมด้วยก็ยังไม่ได้รับคำตอบหลายๆเรื่องอย่างเช่นเรื่องของการละเมิดอำนาจศาลในการส่งกลับชาวอุยกูร์เพราะว่าชาวอุยกูร์บางคนเนี่ยค่ะก็ยังมีเรื่องที่อยู่ในชั้นศาลอยู่หรือว่า เรื่อง รายละเอียดการ กลับไป ที่ประเทศจีนนะคะหรือว่าเรื่องข้อวิจารณ์ประเทศที่3นะคะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยค่ะก็อาจจะต้องมีการขอข้อมูลกันต่อไปสำหรับคณะกรรมาธิการ ความมั่นคงแห่งรัฐนะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ คณะกรรมการคดีพิเศษนะคะมีมติเกี่ยวกับเรื่องของคดีหัวเลือกสวก็คือไม่ได้รับเรื่องหัวเลือกสวนะคุณผู้ชมแต่ว่า ได้มีการรับเนาะในส่วนของคดีฟอกเงิน 2,500 บาทที่เป็นสารตั้งต้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะมีการสัมภาษณ์ในส่วนของนักวิชาการด้วยนะคะที่จะมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากนี้เดี๋ยวถ้าเป็นอย่างไรฝากคุณผู้ชมติดตามได้ที่ The Reporters ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Reporters ได้ทุกช่องทางด้วยนะคะคุณผู้ชมรวมไปถึงเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ที่เว็บไซต์นะคะอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยค่ะช่วงนี้ดิฉันณัฐพร สร้อยจำปารายงานค่ะ